คนเราเนี่ยเมื่อเสียชีวิตไปก็ไปเกิดในร่างแมวแบบนี้ทำไมอ่ะความบาดหมางระหว่างแมวกับปีนักษัตรแมวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาตามร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแมวกวักอย่างเงี้ยเรื่องแมวที่เกี่ยวพันกับเทพปกรณัมในยุโรปมีเล่าอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะผมว่ามันเห็นมิติความเป็นมาของแมวกับมนุษยชาติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับ
Amarinbooks Podcast.
อาทิตย์ละเล่ม Podcast ซีซั่นสอง ยินดีต้อนรับทาสแมวทุกท่านครับ ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยส่วนตัวผมไม่ใช่ทาสแมวฮะแต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งของคนที่เข้ามาดูอาทิตย์ละเล่ม Podcast สัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นทาสแมวครับโดยปกติแล้วเนี่ยรายการของเราคนที่มาชมมาดูมาฟังเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเพราะว่าผมก็มักจะหยิบหนังสือที่ผมอ่านที่ผมอยากแนะนำมาชวนคุยกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งใช่ไหมฮะแต่ด้วยปกของ อี พี เนี้ยและด้วยหนังสือที่ผมหยิบมาผมเชื่อว่าอาจจะมีทาสแมวบางคนหลุดลอดเข้ามาและผมเชื่อนะฮะว่าการที่คุณหลุดลอดเข้ามาถึงตรงนี้แล้วอ่ะโอกาสที่คุณจะหลุดหายไปแล้วไม่อยากอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันสนุกมากและเหมาะกับคนที่เป็นทาสแมวมากๆนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า A Cat's Tale นะครับประวัติศาสตร์แมวมองนะฮะเล่มนี้ครับคือดูจากปกเนี่ยมันคือแมวลายสลิดทำหน้าตาร้ายๆนะฮะแล้วก็มวยผมขึ้นไปใส่ชุดถ้าย้อนยุคไปก็น่าจะเป็นยุคประมาณยุโรปยุคกลางอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เอ๊ะมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรกันแน่เนาะถ้าเกิดว่าดูผิวเผินเนี่ยบางคนอาจจะเป็นนิยายเกี่ยวกับแมวหรือเปล่ามีแมวเป็นพระเอกไหมเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของแมวมองในความหมายที่มันถูกพัฒนามาในปัจจุบันอย่างเช่นพวกแบบพี่เอสุภชัยอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> ซึ่งคงไม่มีใครคิดแบบนั้นนะผมก็พูดไปเรื่อยๆนะฮะ A Cat's Tale เนี่ยให้ผมพูดสั้นๆง่ายๆมันคือประวัติศาสตร์ของโลกฮะตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบันที่เล่าผ่านสายตามุมมองของแมวตัวหนึ่งครับซึ่งประวัติศาสตร์ที่เรายกมาเล่าเนี่ยมีแมวเป็นส่วนประกอบสำคัญอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ action หรือถูกกระทำอย่างนั้นถูกกระทำอย่างนี้อะไรเงี้ยในแบบที่สนุกเป็นบ้าเลยคือปกติหนังสือประวัติศาสตร์ทุกคนก็คงจะพอนึกภาพออกมันก็อืมมันก็ มันก็อ่านได้ได้เรื่องได้รสอะเนาะแต่ว่ามันก็จะอาจจะมีกำแพงบางบางอย่างที่บางคนอาจจะก้าวข้ามไปยากนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าขึ้นชื่อว่าหนังสือวิชาการอะอืมหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือวิชาการมันก็อาจจะมีกลิ่นอายบางอย่างของการอ่านยากแต่เล่มเนี้ยมันสนุกและมันไม่ยากเลยอ่ะเพราะว่าที่สำคัญคือมันเล่าผ่านมุมมองของแมวเนาะคือแมวที่เล่าในเรื่องนี้จริงๆมันเป็นผู้เขียนนะครับผู้เขียนเขาเป็นคนเล่าแต่ว่าเขาใช้สำนวนภาษาวิธีการของมุมมองแมวเป็นคนถ่ายทอดนะมันก็เลยทำให้เมื่อแมวมาเล่าให้เราฟังเออมันสนุกจังและด้วยความที่ผู้เขียนอย่างพอล คูดูนาริสเนี่ยเขาเป็นทาสแมวด้วยเขาเลยสามารถจับอาการกิริยาน้ำเสียงของแมวมาถ่ายทอดเลียนแบบหรือยั่วล้อบางสิ่งบางอย่างได้แล้วเออทำไมมันน่ารักจังสนุกจังและทำให้การอ่านประวัติศาสตร์เรื่องราวของมนุษยชาติและแมวควบคู่กันไปพร้อมกันเนี่ยมันสนุกเกินคาดพอสมควรเหมือนกันนะครับทาสแมวเมื่อกี้ผมพูดถึงทาสแมวบ่อยก็คือโอเคแหละเวลาเรานึกถึงว่าการมีแมวเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันตอบสนองความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างของเราได้เนาะมันอาจจะช่วยฮีลช่วยดูแลหัวจิตหัวใจเราได้ในวันที่บางครั้งก็เปราะบางอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหนังสือเล่มนี้พาเราย้อนกลับไปยุคก่อนที่เราจะเป็นทาสมันอะ <laughs> ก่อนที่เราจะถูกถูกนายท่านผู้นี้เป็นผู้ดูแลเราอะเออไปดูว่าตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนายท่านทำอะไรกับเราบ้างและเรามีลักษณะความเกี่ยวพันกันอย่างไรเนาะคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากจุดที่ว่าในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับมนุษย์เราเนี่ยเปลี่ยนสังคมจากสังคมนายพรานใช่ไหมมาสู่สังคมการเพาะปลูกจับกลุ่มรวมกันอยู่เป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมฮะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมนุษย์ก็เริ่มรู้จักการเพาะปลูกแล้วแหละแต่ว่ายังไม่รู้จักการเก็บรักษาสบงเสบียงต่างๆเสบียงกลางที่จะเก็บเอาไว้กินในหน้าฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยจนกระทั่งมนุษย์เริ่มจับมือเป็นหุ้นส่วนชีวิตกับแมวนั่นเองครับอ่ะโอเคเราไม่รู้จักวิธีการกำจัดหนูหนูมันมาขโมยมาเข้ายุ้งฉางของเราต่างๆนานาแล้วเราจะป้องกันมันอย่างไรเขาก็เลยจับมือกับแมวนั่นแหละฮะเป็นช่วงแรกๆที่แมวเข้ามามีอิทธิพลอย่างเห็นได้ชัดต่อชีวิตของมนุษย์เพราะว่าแมวจับหนูเก่งฮะ ใช่ฮะและหลังจากนั้นมาแมวก็ผสานเข้ามาแบบซึมซาบทีละนิดทีละหน่อยจากแค่จับหนูก็ถูกพัฒนามีการเกื้อกูลเนาะมีการเพาะเลี้ยงสายพันธุ์อื่นๆควบคู่เข้าไปด้วยนะครับหรือถ้าผมยกตัวอย่างชัดๆอย่างที่เวลาเรานึกถึงอียิปต์เนี่ยบางครั้งหลายๆคนก็นึกถึงแมวใช่ไหมครับแมวก็จะเป็นบทบาทของสัตว์เลี้ยงของกษัตริย์เป็นบางร่างของเทพเจ้าในอียิปต์อะไรเงี้ยเนี่ยฮะหนังสือเล่มนี้พูดตั้งแต่ถึงในช่วงนั้นเลยว่าความสัมพันธ์ความรักความเชื่อที่ผสมผสานกันของคนอียิปต์กับแมวเนี่ยมันเริ่มต้นอย่างไรแล้วก็ชีวิตของแมวในยุคนั้นเนี่ยมันรุ่งเรืองถึงขนาดไหนขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับผมจากนั้นเนี่ยหนังสือก็พาเราลอยละล่องต่อไปเรื่อยๆจนมาถึงแมวบ้าน อย่างที่เรารู้จักกันแต่ไม่ไม่ใช่แบบในปัจจุบันเนี่ยนะมาฝั่งเอเชียมาฝั่งยุโรปว่าแมวมีชีวิตอยู่แบบไหนมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในประวัติศาสตร์อย่างไรเดินทางไปเอเชียทางบกไปยุโรปทางน้ำอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าตำนานพื้นบ้านต่างๆที่เล่ากันก็เกิดขึ้นเนี่ยบางคนบางบทบางพื้นที่ก็บอกกันว่าแมวเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อเสียชีวิตไปก็ไปเกิดในร่างแมวแบบเนี้ยทำไมอ่ะประวัติศาสตร์มันผูกพันกันตรงไหนอะไรเงี้ยครับหรืออย่างเอ่อในเคสของแมวไทยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความบาดหมางระหว่างแมวกับปีนักษัตรอืมแมวกับพระพุทธศาสนาหรือว่าแมวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาตามร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแมวกวักอย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งเรื่องแมวที่เกี่ยวพันกับเทพปกรณัมในยุโรปทั้งหลายอย่างเงี้ยมีเล่าอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันเห็นมิติความเป็นมาของแมวกับมนุษยชาติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับซึ่งเมื่อมีรุ่งโรจน์แล้วฮะก็ต้องมีช่วงตกต่ำครับทาสแมวทั้งหลายเคยรู้หรือไม่ว่าเอ่อในบางช่วงเนี่ยจากที่เคยถูกบูชาเป็นเทพเจ้าใช่ไหมครับจากที่เคยเอ่อเป็นส่วนหนึ่งของตำนานความเชื่อต่างๆนานาเนี่ยบางครั้งเนี่ยแมวก็เคยถูกเอามาบูชาเอามาเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นในช่วงของคริสตศตวรรษที่ประมาณที่สี่อะไรเงี้ยก็มีลัทธิต่างๆที่เชื่อว่าแมวเนี่ยเป็นผลงานของปีศาจคุณลองนึกภาพแมวที่คุณบอกว่ามันดุมันคอยจะฆ่าเรา มันคอยจะอะไรเงี้ยแต่ยุคนึงสมัยหนึ่งมีคนเชื่อแบบนั้นจริงๆแล้วว่าแมวเนี่ยเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายที่อาจจะมาคอยขโมยดวงวิญญาณของเราบ้างเป็นสมุนแม่มดบ้างซึ่งถ้าเกิดเข้าใจแบบนั้นทั่วๆไปก็คงไม่เท่าไหร่แต่มันก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมอะอย่างเช่นการจับถูกเผาเพราะว่าแม่มดเราอยู่แล้วนะในยุโรปยุคกลางเขาก็มีกระบวนการการล่าแม่มดใช่ไหมฮะแล้วก็มีการทำร้ายตามล่าผู้คนต่างๆนานาแมวซึ่งเป็นสมุนของความเชื่อในแบบที่มองว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายก็ถูกบูชายัญถูกเผาควบคู่กันไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่บางทีมันก็อาจจะทำร้ายจิตใจคนรักแมวบ้างแต่มันเป็นประวัติศาสตร์นะซึ่งมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เล่าสนุกในแบบหัวเราะเอิร์กอาร์กแต่มันเป็นความสนุกที่เมื่อแมวมองเรื่องนี้ในเมื่อผู้เขียนเขาสวมบทบาทเป็นแมวแล้วเขามองเรื่องนี้ยังไงแล้วเขาจุดเล่ามันออกมาแบบไหนนะฮะ ก็น่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับในในบทในตอนช่วงพวกนี้นะครับผมหรืออย่างเรื่องประวัติศาสตร์ของการมีอยู่ของแมวกับชาวเรือแค่บทนี้บทเดียวก็สนุกเป็นบ้าแล้วเนี่ยครับว่าแน่นอนแหละเมื่อกี้เราพูดว่าในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็แมวเป็นส่วนสำคัญในการคอยพิทักษ์รักษายุ้งฉางของมนุษยชาติใช่ไหมพอเริ่มมีการเดินเรือนะครับแมวก็มีส่วนสำคัญเช่นกันเพราะว่าเมื่อมันอยู่บนเรือการเลี้ยงแมวเอาไว้เพื่อจับหนูต่างๆนานาเนี่ยก็ถือเป็นประโยชน์ต่อชาวประมงหรือนักเดินเรือด้วยเช่นกันซึ่ง ไอการกระทำเหล่านี้มันส่งผลให้แมวเนี่ยกลายเป็นนักเดินทางไปโดยอัตโนมัตินะเนาะเพราะว่ามันก็จะต้องไปกับเรือเมื่อเรือจอดที่ไหนมันก็ต้องลงท่าที่นั่นและก็อาจจะไปเพาะพันธุ์ปักหลักอยู่อาศัยอยู่ในแผ่นดินใหม่ๆเหมือนที่อยู่ในทั่วโลกในในเกือบแทบทุกมุมโลกอย่างทุกวันนี้ที่เราเห็นกันนะครับนั่นก็คือผ่านการที่ชาวประมงชาวเดินเรือเอามันขึ้นไปบนเรือแล้วก็ติดสอยห้อยตามไปไปอยู่ในยุโรปเนาะอย่างที่ว่านะไปอยู่ที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้ต่างๆนานามากมายนะครับผมซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่คุณเท่านั้นนะฮะหนังสือเล่มนี้มันยังบอกเราว่าไม่ใช่แค่คุณหรือคนในปัจจุบันนั้นที่เป็นทาสแมวบางครั้งบุคคลในประวัติศาสตร์มากมายทั้งกษัตริย์ทั้งนักเดินเรือชื่อดังเนาะทั้งผู้บุกเบิกเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ล้วนเป็นทาสแมวทั้งนั้นหาอ่านได้ในเล่มนี้เช่นเดียวกันนะครับผมและหลายครั้งนอกเหนือจากว่าจะเป็นที่โปรดปรานของผู้มีชื่อเสียงในยุคนั้นแล้วบางครั้งก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรงหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ตามมาได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยก็ทำให้แมวต้องลี้ภัยเพราะนโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยก็ชื่อขึ้นชื่อว่าเกลียดแมวถึงขั้นที่แม้ว่าหนูจะบุกเมืองแบบถล่มทลายขนาดไหนก็ไม่ยอมใช้แมวในการจัดการหนูเหล่านั้นนะครับผมถึงแม้ว่าท้ายสุดจะยอมจำนนด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วประสิทธิภาพการกำจัดหนูของแมวมีมากกว่ากับดักทั่วไปไม่รู้ตั้งกี่เท่าต่อกี่เท่านะแต่คนมันเกลียดแล้วก็เกลียดไปนะครับแมวก็เคยผ่านยุคนี้มาด้วยเหมือนกันสนุกเป็นบ้าเลยนะครับผมก็ยังมีอีกหลายเรื่องฮะที่เกี่ยวข้องกับแมวในประวัติศาสตร์มุมมองต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทบาทที่มีทั้งในกองทัพแล้วก็ในนาวิกโยธินของอเมริกาหรือว่าการได้ดีได้รางวัลมีที่มีทางอยู่ในวงการฮอลลีวูดของอเมริกาอย่างเงี้ยอืมแมวก็ขึ้นถึงจุดสูงสุดขนาดนั้นได้และไม่ใช่เฉพาะในโลกฮะแมวเราไปนอกโลกมาแล้ว <laughs> สนุกมากๆนะครับนี่คือภาพรวมจะใช้คำว่าเรื่องย่อก็ไม่ได้มันเป็นมันเป็น non-fiction ที่เล่าประวัติศาสตร์แมวมันก็เป็นกลิ่นแบบนี้คือพูดง่ายๆมันเป็นเกร็ด มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ร้อยผ่านแมวมีแมวเป็นองค์ประกอบสำคัญเหมือนเราขี่หลังแมวแล้วท่องไปในประวัติศาสตร์เพื่อไปดูว่าแมวเคยมีชีวิตอยู่ตรงไหนทำอะไรมนุษย์ทำอะไรแบบนี้นั่นแหละซึ่งผมว่าทาสแมวต้องชอบแน่นอนนะครับมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจของเรื่องที่คุณจะได้หยิบจับไปจริงๆมันก็พอจะเห็นภาพรวมแล้วเนาะแต่ว่าข้อที่หนึ่งข้อแรกเลยเนี่ยที่ผมเชื่อว่าชัดๆเลยก็คือในเมื่อคุณเป็นทาสแมวหรือคุณอาจจะไม่ใช่ทาสแมวแต่ด้วยวิธีการที่เล่าเรื่องนี้ผ่านมุมมองของแมวที่ชื่อบาบาเนี่ยซึ่งเป็นแมวลายสลิดเนี่ยมันก็เลยทำให้มันอินอ่ะมันจะมีความจิกกัดสนุกสนานมีความเสียดสีเย้ยหยันอยู่ในท่าทีในน้ำเสียงของเจ้าแมวบาบาพวกนี้ที่พูดเรื่องทุกๆเรื่องนะครับมันดูน่ารักภาษาของบาบาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความเป็นแมวชัดเจนมากแต่ก็ยังเป็นแมวในแบบที่เราเข้าใจได้อะ สอดแทรกมุมมองแบบแมวแมวให้ชวนคิดตามตลอดอย่างเช่นช่วงแรกที่เล่าว่า มนุษย์มีการลองผิดลองถูกเพราะเพิ่งเคยลงหลักปักฐานกันเป็นจริงเป็นจังก็ยังมีการกระแนะกระแหนน่ารักว่าแต่กระท่อมหรือที่อยู่ของมนุษย์ในยุคนั้นนี่มันกะโลกระโสขนาดที่แบบว่ามันดีกว่ารังของบีเวอร์นิดหน่อยอ่ะก็คือแขวะทั้งมนุษย์แขวะทั้งบีเวอร์ไปในทิศทางในที่ทางเดียวกันอะไรเงี้ยเออมันน่ารักนะหรือแบบว่าเก่งเพาะปลูกแต่ไม่คิดเผื่อเลยว่าเมื่อโดนสัตว์มาแอบมาย่องกินแล้วเนี่ยหรืออย่างประโยคที่ว่าเก่งเพาะปลูกอะฮะแต่ไม่เคยคิดเลยว่าถ้ามีสัตว์อื่นมาแอบมาย่องกินอาหารที่ตัวเองกักตุนไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงจริงๆแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ในไหนเก็บไว้ให้สัตว์อื่นกินอะไรเงี้ยก็อ่านแล้วก็ตลกดีนะครับคือ เมื่อมองจากมุมมองแบบนั้นน่ะตัวก็ตั้งใหญ่แขนขาแรงกายอะไรก็มากมายแต่ก็แบบว่าเออแมวยังอดเวทนาไม่ได้ว่าทำไมเรื่องพวกนี้แค่นี้คิดไม่ได้อะไรประมาณนี้นี่ก็คือน่ารักคือมันอ่านง่ายเพราะว่ามันเล่าผ่านมุมมองของแมวแล้วมันจิกกัดตลอดเวลานะครับผมข้อที่สองเนี่ยประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าคุณจะต้องได้จากหนังสือเล่มนี้แน่ๆก็คือว่ามันเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่สนุกจนวางไม่ลงจริงๆนะเพราะว่าการแบ่งเนื้อหาในแต่ละบทตอนเนี่ยมันมีไปแบบมีเหตุมีผลและมัน smooth มากๆตามไทม์ไลน์ต่อเนื่องนะครับ ตอนจบของเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยแบบบางครั้งเวลาเราอ่านมันอาจจะว่าอ่าตัดจบอ่ารู้เรื่องสรุปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนจบแต่ละครั้งของแต่ละบทเนี่ยแมวบาบามันทิ้งประเด็นเอาไว้ให้เราตามต่อในบทถัดไปคือยั่วคือเหมือนสมมุติว่าเรากินข้าวอยู่เงี้ยแล้วแบบว่าอ่านหนังสือไปอ่ะเดี๋ยวเราอ่านจบบทนี้เราจะไปทำอย่างอื่นต่อนะปรากฏว่าด้วยท่อนท้ายๆที่เอามายั่วของบาบาเนี่ยมันทำให้เราแบบโอ้ยอ่านต่อก็ได้วะอ่านต่อก็ได้วะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเล่มซึ่งมันเออมันใจร้ายมากมันเหมือนแมวอ่ะเย่อหยิ่งแบบอืมจะวางก็วางนะแต่ถ้าเกิดตามมารับรองว่าสนุกกว่านี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเล่มเลยนะครับผมเช่นรีบปิดช่องหน้าต่างระหว่างที่เรากำลังเบี่ยงหัวเรือไปตามทางลมแห่งประวัติศาสตร์เสียงลมหวีดหวิวจะพัดพาเราไปหล่นโครมในคริสตศตวรรษที่สิบเจ็ด ก้มหัวต่ำไว้เพราะเขาลือกันว่ากระสุนกำลังปลิวว่อนสงครามยังคงดำเนินอยู่ซึ่งไม่มีอะไรอื่นแต่คือการต่อสู้ในศึกเพื่อหาทางรอดของเหล่าวิลานั่นเองวิลาก็คือแมวนั่นเองนะครับคือมันทำให้มีอารมณ์ร่วมเหมือนกำลังว่าเฮ้ยมันกำลังจะเดินทางจากทะเลไปห้วงเวลาแห่งสงครามแห่งการไถ่ถอนจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็นึกภาพตามว่าเออจากบทที่ผ่านมาเรานั่งกินลมชมวิวดูประวัติศาสตร์แมวไปแต่บทต่อไปมันจะมีกระสุนปลิวฟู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 แล้วคุณจะทำใจไม่อ่านต่อได้แล้วประมาณนั้นเลยนะครับผมประเด็นถัดไปที่สนุกและเป็นจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้มากๆคือมันมีหลายๆครั้งในประวัติศาสตร์ที่เรารับรู้เรื่องราวมาแบบบางครั้งมันเป็นแบบผิวเผินอ่าได้ยินมาโอเคแมวอ่าอียิปต์นับถือแมวแมวกวักญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้อ่าในยุคเมโสโปเตเมียมนุษย์เลี้ยงแมวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแมวในความเชื่อของสังคมไทยเกี่ยวกับศาสนาบ้างเกี่ยวกับแมวดงแมวดำอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะมันก็เป็นผิวเผินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนแต่หนังสือเล่มนี้มันทำให้ไอ้ก้อนที่เราเคยรู้แบบผิวเผินผิวเผินพวกนั้นอ่ะมันคลี่กระจายและลงลึกได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ เออ ซึ่งผมว่ามันสนุกจริงๆนะฮะ ได้รู้จักลัทธิบูชาแมวว่าเคยเกิดขึ้นจริงอย่างไร มีการรักแมวอย่างจริงจังมากน้อยขนาดไหน มีกระทั่งเรื่องราวของนครบูบาติส ซึ่งเป็นวิหารแมวโดยเฉพาะ แมวใส่เครื่องสังเวย สีสันสวยงาม อลาอแหลม เดินเฉิดฉายนวยนาดให้ผู้คนกราบไหว้อะไรเงี้ย เออ มันก็ลงรายละเอียดลึกซึ้งซะจนแบบสนุกมากเลย หรืออย่างบางครั้งที่เราเข้าใจเนี่ยว่าแมวมันคือการย่อส่วนของสัตว์ใหญ่ๆ อย่างพวกเสือ พวกสิงโตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆแล้วมันเป็นแมวมันเป็นบรรพบุรุษของเจ้าสัตว์ใหญ่พวกนั้นซะด้วยซ้ำ เพราะอะไรมันก็มีในเรื่องนี้เหมือนกันนะ คือมันรวมทุกศาสตร์ที่เกี่ยวข้องเหมือนสิ่งแวดล้อมรอบตัวของแมวมาเล่าให้เราฟังมันเลยสนุกมากๆนะครับผม แล้วก็มันมีจุดหักจุดที่มันอาจจะสร้างความสะเทือนใจหรือเป็นจุดที่ทำให้เราติดลมทางความรู้สึกหรือเป็นจุดข้อมูลที่เรารู้สึกว่าเออจากที่เคยบอกว่าแมวรุ่งเรืองแบบนั้นมีส่วนเป็นหุ้นส่วนชีวิตกับมนุษย์มาแบบนั้นแบบนี้แต่พอมันถึงจุดที่ความเอ็นดูกลายเป็นความเกลียดชังผู้เขียนก็เล่าถึงความโหดร้ายไร้สติของมนุษยชาติที่เคยกระทำต่อแมวทั้งบทได้ทั้งอ่านสนุกนะซึ่งคำว่าสนุกของผมไม่ได้หมายถึงหัวเราะเอิกอักนะ แล้วก็ทั้งสะเทือนใจซึ่งหลายๆบทตอนในประโยคของหนังสือเล่มนี้ในช่วงนี้ที่แบบว่าพูดถึงจุดหักเหของแมวเนี่ยก็เขียนออกมาได้ สะเทือนใจแล้วก็เล่าผ่านมุมมองของแมวได้ว่าถ้าเรานั่งฟังแมวบาบาพูดถึงประโยคนี้เราจะรู้สึกยังไงนะอย่างเช่นแล้วนักปรัชญาล่ะมันสมองผู้ทุ่มเทศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายของการมีชีวิตยังสามารถวางเฉยกับพฤติกรรมทารุณสัตว์ของมนุษย์ได้ด้วยหรืออันนี้ก็พูดถึงในตอนที่ว่านักคิดนักเขียนทั้งหลายในยุคนั้นเนี่ยทำไมถึงมองว่าการทารุณสัตว์และการบูชาการลงโทษการล่าแม่มดที่รวมมาถึงสัตว์หรือจริงๆแม้กระทั่งมนุษย์น่ะมันถูกเฉยเมยปล่อยผ่านไปได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นจุดที่คือมันไม่ใช่หนังสือประวัติศาสตร์ที่มี movement เดียวอะที่พูดด้วยโทนเสียงเดียวแต่มันเป็นโทนเสียงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็มีจุดหักเหบางจุดที่เรียกเร้าอารมณ์ความรู้สึกของคนอ่านได้ด้วยเช่นกันเนี่ยครับก็เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจมากแต่ที่สุดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าว่าเมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้จบผมมั่นใจเลยว่าหนึ่งคุณจะรักแมวมากขึ้นต่อให้คุณเป็นทาสแมวหรือไม่ใช่ทาสแมวก็ตามและสองคุณจะเข้าใจประวัติศาสตร์และรักประวัติศาสตร์มากขึ้นเพราะว่ามันทั้งสนุกทั้งได้ประโยชน์แล้วก็น่ารักและสะเทือนใจในเวลาเดียวกันพร้อมทั้งมาในแพ็กเกจที่อ่านไม่ยากแบบนี้นะครับเชื่อว่าคุณต้องชอบแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามนะครับผมที่สำคัญคือมีภาพประกอบครับภาพประกอบที่คุณพอลดูนาริสเนี่ยซึ่งเป็นทาสแมวเขาถ่ายด้วยตัวเองเขาก็จับเจ้าบาบาเนี่ยมาใส่ costume ต่างๆมีภาพ insert สีสันสดใสเจ้าบาบาแต่งชุดแปลกๆตามธีมตามโทนของแต่ละเรื่องแล้วไปนั่งอยู่ใน situation โอ้โห เออเพลินสิพิมพ์สีสีทั้งเล่มฮะได้ดูภาพก็เพลินแล้วได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ได้เห็นภาพแมวบาบาได้เห็นภาพแมวนั่นแมวนี่มากมายเต็มไปหมดอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่ควรอ่านของปีนี้นะคนรักแมวต้องชอบคนไม่รักแมวก็จะชอบเพราะว่าเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ที่อ่านสนุกนั่นเองนะครับวันนี้ผมเลยแนะนำกันกับเล่มนี้นะครับ A Cat's Tale ประวัติศาสตร์แมวมองนะครับท่องไปตามเส้นทางแห่งความผูกพันระหว่างแมวกับมนุษย์ตั้งแต่รุ่งอรุณแห่งอารยธรรมจนถึงยุคปัจจุบัน แนะนำฮะส่งให้ทาสแมวสักคนหนึ่งเขาอาจจะรักคุณมากขึ้นก็ได้นะครับกับ A Cat's Tale ประวัติศาสตร์แมวมองครับติดตามรับฟังกันได้นะครับในทุกช่องทางของอาทิตย์ละเล่ม Podcast นะครับไม่ว่าจะเป็น Amarinbooks Podcast นะครับใน Spotify SoundCloud YouTube Podbean Google Podcast Apple Podcast และ Blockdit นะครับยังไงในสัปดาห์ถัดไปผมจะแนะนำหนังสือเล่มไหนผมเชื่อว่าต้องมีแต่สนุกมากขึ้นสนุกมากขึ้นเพราะว่าปีนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองหยิบหนังสือแม่นมากๆและแนะนำหนังสือได้ถูกต้องมากๆเพราะว่าผมชอบเกือบทุกเล่มเลยในครั้งถัดไปก็หวังว่าจะเป็นแบบนี้อีกเช่นกันนะครับคุณอยากฟังเล่มไหนเพิ่มเติมแนะนำกันมาได้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ยังมีหนังสือน่าอ่านมากมายหลายหมวดตามความชอบของคุณ ที่สำคัญสะดวกและง่ายในไม่กี่คลิก ที่ amarinbooks ดอท คอม Amarinbooks อยู่กับคุณทุกช่วงชีวิต
มหากาพย์แฟนตาซีแห่งยุคยอดขายกว่า สิบเจ็ด ล้านเล่มทั่วโลกแปลไปแล้ว สามสิบเจ็ด ภาษา ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ Netflix Original และเกมชื่อดังระดับโลกเรื่องราวของ Witcher Geralt และโลกอันแสนโกลาหลที่จะทำให้คนอ่านหายใจไม่ทันในทุกๆบรรทัด The Witcher วันนี้ที่ amarinbooks ดอท คอม และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks